ภาพผู้คนแต่งตัวแต่งตัวด้วยชุดแฟนซีสีสันสดใส แล้วก็รอยยิ้มแห่งความยินดีนี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นประจำทุกปีในมหานคร New York ตรงกับวัน Easter นะคะ วันสำคัญทางศาสนาคริสต์ที่เวียนมาถึงค่ะ ขบวนพาเหรดที่ทุกคนจะออกมาร่วมเฉลิมฉลองในเทศกาล Easter ของนคร New York มีมาตั้งแต่ทศวรรษที่ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ เลยนะคะ ซึ่งตามธรรมเนียมแล้วผู้เข้าร่วมมักจะแต่งตัวด้วยเสื้อผ้าใหม่ๆ ถือว่านี่เป็นงานใหญ่ของเมืองเลยค่ะแม้ปีนี้หลายคนจะบอกว่าเล็กกว่าทุกปีหน่อย เพราะว่ายังมีความกังวลต่อสถานการณ์โควิด สิบเก้า วัน Easter ถือเป็นหนึ่งในวันสำคัญทางคริสตศาสนานะคะ เพราะเป็นวันอาทิตย์ที่พระเยซูฟื้นจากความตายหลังจากถูกทรมานด้วยการตรึงกางเขนค่ะ ในขณะเดียวกันก็ยังถือว่าวันนี้เป็นวันสิ้นสุดการถือศีลของชาวคริสต์ด้วย ทั้งนี้กิจกรรมที่ชาวคริสต์มักจะทำกันในวันนี้ก็คือการรับประทานอาหารร่วมกันกับครอบครัว และการตกแต่งไข่ไก่ให้เป็นไข่ Easter ด้วยลวดลายสีสันต่างๆ ที่เชื่อกันว่าเป็นสัญลักษณ์ของการเกิดใหม่นั่นเองค่ะ